สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
รายการออกไปเที่ยวนะฮะวันนี้เราจะไปที่ไหนครับ
ไปเมืองคอง
ไปเมืองคอง โอเคนะครับ ก็มี3คนสมาชิกนะครับ1นะครับครูติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็
2ครูดลครับ
3ครูต้อมครับ
บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ไป ครับ ตอนนี้นะครับถึงเชียงดาวแล้วนะครับ มาส่ง คุณต้อมนะกินข้าวนะครับเป็นไงครับ ง่วงใช่ไหม หลับกี่งีบละ
หลับหลายงีบแล้วอยู่หลังรถงึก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 
โอ้
สงสัยต้องเป็นคนขับนะครับ
เดี๋ยวให้ขับไหม
ไม่เอา
เป็นคนซ้อนนี่ง่วงสงสัยต้องเป็นคนขับแล้วครับ
เดี๋ยวเลยไปไหนต่อครับ
เราจะไปเที่ยวในเมืองคองนะครับหาน้องเป้กัน
คาเฟ่เนาะคาเฟ่
ทาทาซีนอนเราไปเจอกัน
เฮ้ย โรงเรียนอะไรนะบ้านวังมาริวนี่เราจะไปบุกบ้านโรงเรียนบ้านวังมาริว
บุกเมืองคองกันนะครับ
เดี๋ยวก็จะไป แวะคาเฟ่ เนาะช่วงนี้กำลังดังนะเดี๋ยวไปดูว่าคาเฟ่อะไรเดี๋ยว ส่งคุณต้อมกินข้าวก่อน เดินทางกันต่อกันนะครับทุกคน ไปคาเฟ่ทาทาก่อน ไป โอ้ดูเส้นทางเข้าโอ้โห
ดูเส้นทางโอ้
เอื้อ ไปยาวไป ทางเข้าก็จะประมาณนี้นะ
ก็ไปที่
นี่ไป
เนี่ย
ทางแจกแท็กกิ้ง
ไม่มาดูเหรอ ฮะ
โอเคนะครับตอนนี้ เรามาถึงร้านคาเฟ่แล้ว สามหนุ่มสามมุม
วิวมันสวยจะที่เรา
เราข้างหน้าครับ เป็นทางเข้านะจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้เดินหลวงให้เรา
ดู
ทางเดินดี
นี่ จะเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแต่ตอนนี้
นี่มีของมาบัง
เมฆหมอกบังดอยหลวงละ ไป
เลยพาไปเที่ยวคาเฟ่ลับๆลับๆที่เชียงดาวนะครับลับมากเลย
ตอนนี้
จัด อยู่ข้างใน
คุณมองอะไรครับ
สวยๆก็มองสิ่งสวยงาม สวยไป
อืม นี่ บรรยากาศ โอ้โห
บรรยากาศข่าวดีนะฮะ บรรยากาศข่าวดีนะครับแพลนแล้ว
โอ้โหสว่างยิ่งกว่าไฟ เฮ้ยสวยว่ะ
โอ้สวย
ร้านอยู่ไหนโอ้ยร้านอยู่ข้างล่าง
ได้อยู่ข้างล่าง
ไปกันต่อนะฮะ
ไปกันต่อ
เราจะไปเมืองคองนะแล้วก็ระหว่างทาง
ไปกันต่อไปกันต่อ
อาจจะมีที่แวะนะครับ แลกกับบรรยากาศร้านคาเฟ่สวยๆนะครับ ไปดูบรรยากาศ นี่ ดีนะเรามาตอนร้าน กำลังเปิดใหม่ๆเนาะคนไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้า นานกว่านี้เนาะสายกว่านี้น่าจะเยอะกว่านี้นะครับไปเดินทางต่อทุกคน ไปเดินทางกันต่อนะครับคน ไปไปไป โอ้ยหมาเจ้าถิ่น โอ้ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เป็นจริง ตอนนี้เรามาถึงเมืองคองแล้ว
ไม่มีสองเมืองคองก็เหมือนเคยผมเคยไปเมืองคองตังปุ่น
ฮะ เอาไปเลย
อันนั้นคืออย่างว่านั่นเมืองหน้ากะบะ
เมืองหน้านี่เมืองคอง
เอา คนละที่วะ คนละเมืองอ่ะอ๋อนั่นเมืองหน้าอะไรวะอยู่บางง่ายวะ
ถามเจ้าถิ่นไปมีเจ้าถิ่นนำ
อ๋อเมืองคองก็อย่าไปอยู่ตรงนี้
มีเจ้าถิ่นนำไปยังโอ้ที่โต๊ะ ไงครับลูกพี่
ครับผม
ไปไหม
แน่นอนครับวันนี้เรามาถึง เมืองคองแล้ว
ไปไหน
หนทาง
ไปคาเฟ่ signature ก่อน
signature นะครับวันนี้มีเจ้าถิ่นนะพามาครับนี่ มันบุฟเฟ่ เฮ้ยเงาะกินเลยเด้อครับมันสีเขียวเนี่ยได้พันเขียว
ไป
ลองชิมดูไหม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพาน signature ของที่นี่นะฮะ ดู บรรยากาศ แต่ตรงนี้ครับเป็นบรรยากาศของเมืองคองโอ้แข่งเต้นด้วยเนี่ย
ชุดแบบ ลงสวิงนิ่ง
เนี่ยคือยังมีอยู่
มันอยู่ตรงไหนปลา
หนูค่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนอะ
ปลาเมืองคองอะไรครับคุณต้อม
นี่ของแท้
ยัง
ปลา ก้นใบหญ้าบังอะ
ได้นี่เขตอนุรักษ์
ฮะ
ยำมองลง
นี่คือเขตอนุรักษ์เหรอ
อ๋อข้างล่างมีปลา
ที่ไหนป่าไหน
นี่ตะเกียบตัวใหญ่ขนาดเลย
บรรยากาศ
เอาหน้าล่ามันปิ้นตองมาแกนั่นนั่น
ตอนนี้นะครับก็มาแวะร้านคาเฟ่เนาะ อยู่ตรงข้ามกับสะพานนะฮะดูบรรยากาศข้างใน นี่ โอ้สติ๊กเกอร์เยอะมากเดี๋ยวเราต้องติดแล้วแหละ ผมเริ่มมาผมได้มานี่ บรรยากาศ ตอนนี้นะครับบรรยากาศชิลเนาะ มากี่ครั้งแล้วครับ
มา 2-3 ครั้งแล้วครับ
2-3 ครั้งเนาะเสื้อดำมากี่ครั้งละ
ครั้งแรกเลยครับ first
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
time บรรยากาศดีครับสนุกแล้วก็
นั่งมองอะไรครับตอนนี้ครับ
มองควาย ตรงนั้นเราแพนไปดูครับ น้องเป็นสิ่งที่ความสวยงามของ signature นี้นะฮะ ไม่มีน้อนนี่จะ
อยาก
มาสวย
แล้วคุณสีดำเหมือนกันไปอยู่เป็นเพื่อนไหมครับ
อยู่เป็นเพื่อนน้อนได้ไหม
สีดำก็เลยไหม
น้อนเหงา
อยู่
อยู่คนเดียว
คืนนี้คุณต้อมจะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ
นอนตรงนี้เลยเหรอ
กางเต็นท์นอนนะครับ
ตอนเดี๋ยวก็กินกาแฟแป๊บหนึ่งนะฮะ
A few moments later.
ตอนนี้แวะกินข้าวนะฮะ นี่ก็ต้องชาบู ไปแวะกินข้าวก่อน สั่งอะไรครับ
เผาหมูกรอบครับ
หมูกรอบเนาะ ตอนนี้นะครับเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
อิ่ม
เดี๋ยวเดินทางต่อ
พร้อมไปกันต่อ
ไปกันต่อ เดี๋ยวจะส่งคุณต้อม
เดี๋ยว
นะคุณถามมาแต่ไหน
ลา ให้คุณต้อม ภารกิจอยู่ที่นี่
ของแรงของแรที่มา
อะไรครับ นี่ครับ
ไม่มีอะไรครับน้ำส้ม ที่อยู่แถวนี้อันค่ะ
นี่บรรยากาศ
นี่อย่างฟอซ่า
นี่บรรยากาศ
เนี่ย ฟอซ่า
ใหญ่เนาะ
น้อย เครื่องเดียวกันกับคนละทรง
สนใจแล้วครับจัดเลยครับจัดเลยครับฟอซ่าครับจัดเลยครับ
อ๋อเฟิงผม
ที่ว่าอันไหนงามออกระหว่าง AD กับฟอซ่า
AD ผมชอบ AD
STD เนี่ยโอเคกัน
ชอบ AD มันใกล้เคียงกันแล้วผมชอบ
ไปเดินทางกัน
เพราะมันจะคล้ายๆคล้องจองกัน
ไปเดินทางกันต่อทุกคน ไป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 
ไปทางไหน
ไป
มา
ลุย ดู แค่ไหนอะ
มันมีไฟ LED อย่างหนึ่งเปิดแต่ว่ายังไม่เปิด
ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะฮะ อยู่ด่านเก็บเงินเนาะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้ ชุ่มฉ่ำไหมครับ
ชุ่มฉ่ำหัวใจ
ข้างบนก็ฝนตกอยู่นะ ก็ธรรมดานะ หน้าฝนก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ไปกันต่อ ไป ตอนนี้ฝนตก ฝนตกเราก็ไม่กลัว ขึ้นเลย เราก็จะลุยกันต่อครับ
ตอนนี้ฝนเริ่มไปหาฝนนะ
ฝน ลุย ไป ตอนนี้นะครับก็อยู่ลงมาที่ตัวอำเภอเชียงดาว ปั๊มพีทีนะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะไปหลายที่อยู่ แต่ว่าฝนตกนะฮะ ก็เจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวครูต้อมกับครูดนก็จะลาด้วยนะครับ ลาแทนเลยเนาะ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย